คู่ของหมากคิมนะครับบอกเลยว่าคู่นี้นับวันก็ยิ่งหวานนะล่าสุดเขาทั้งคู่ควงกันไปฉลองนะครับความหวานครบรอบ 9 ปีนะมีการลงคลิปนะครับจากหนุ่มหมากนะครับพร้อมกับแบบว่าความหวานมีอีโมจิรูปแหวนและรูปบ้านแถมใน story นะก็ลงเป็นบรรยากาศแสงสีแสนโรแมนติกคุณผู้ชมด้านสาวคิมนะครับก็ได้ลงภาพน่ารักนะมีภาพจับแก้มกันนะครับมีการชนแก้วฉลองหรือแม้กระทั่งอาหารนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าหวานมากมีการตกแต่งเป็นรูปหัวใจเบาๆนะที่เด็ดไปกว่านั้นนะคือรอยคิดบนมือของหนุ่มหมากนี่ครับคุณผู้ชมหวานกันมากนะเรียกว่าไปดูกันได้นะกับภาพกับคลิปที่เขาลงกันนะบอกเลยว่าหวานสุดๆแน่นอนว่าเขาก็แซวแหละว่าเป็นแฟนกันปีสุดท้ายกันแหละเพราะว่าปีหน้าก็ต้องเป็นแบบว่าคู่แท้กันแล้วแหละ
อื ม
ยังไงก็ มีแฟนๆได้สามีแฟนก็ได้แล้วก็แบบว่ารอแบบว่าเป็นทางการนะคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็มีแฟนๆนะครับคนในวงการนะเข้ามาแบบว่า
สามีภรรยาได้ไหม อ่า
แซวกันเป็นจำนวนมากแล้วก็อิจฉาความหวานของคู่นี้เราก็เห็นแล้วก็หวานตามนะมดเนี่ยบอกเลยว่าเยอะมากแถวๆนั้นนะ ยังไงก็ติดตามแล้วก็ติดตามเลิกทั้งคู่แหละว่าปีหน้าจะเป็นวันไหนนะคุณผู้ชม